เจ้าเหรอแม่บอกไม่ให้ยุ่งกับคนแบบนี้ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ้ยไม่ลงโจจะไปกับพี่เน็ตใช่ไหมคะพี่เน็ต
ใช่ครับเจ้าโอเนี่ยเขาฝันมาทั้งชีวิตเลยนะว่าอยากได้ผู้ชายแบบผมอะครับ
ฉันว่านะแกไปเรียนให้จบแล้วไปทำงานแล้วค่อยมาขอลูกสาวฉันดีไหมเจ้าโอแกลงมาเดี๋ยวนี้ไอ้
แม่อย่ามายุ่งกับชีวิตโจนะโจอยากได้ผู้ชายที่ขับรถแบบนี้เราจะสร้างชีวิตไปด้วยกันนะพี่เน็ตเนาะ
ใช่แล้วครับไปดีกว่า
เดี๋ยวไอ้ โตเจ้าโอแม่ไม่น่าทำงานเยอะแล้วปล่อยให้ลูกเสียคนเลยอะ
ทำไมเรามาลอยกระทงกันเร็วจังเลยคะพี่เนท
พอดีพี่จะพาน้องเจ้าโอไปทำอย่างอื่นต่อ
ทำอย่างอื่น
หมายถึงว่าพาไปเจอพ่อกับแม่พี่อ่ะพี่จริงจังกับน้องเจ้าโอนะ
ได้ค่ะพี่เนทงั้นเราไปลอยกระทงกันเลยนะคะ งั้นเรามาอธิษฐานกันก่อนเลยนะคะ
ขอให้พี่เน็ตรักหนูจริงๆ ไม่หลอกหนูนะคะ
ขอให้วันนี้น้องเจ้าโอ สนุกกับพี่เน็ตทั้งคืนเลย
เฮ้ย นั่นมันเจ้าโอลูกป้าตุ๊กตานี่หว่า ไปกับไอเน็ตด้วย ไม่ได้ละ ต้องไปบอกป้าตุ๊กตา
ไหนล่ะคะพ่อแม่พี่เนท
อยู่ข้างในนี่ไงไปเดี๋ยวพี่พาเข้าไปนะ
ไม่เห็นมีใครเลยอะคะ
มี มีพี่นี่ไง
ไปลูกฉันนะมานี่ลูก
นี่มึง เสนอหน้าดังนะ
เป็นอะไรไหมลูกลูกเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรแม่แม่แม่มาได้ไงอะแม่เจ็บตรงไหนไหมอะ
ไม่เป็นไรลูก
แม่คุณนี่มันยุ่งไม่เข้าเรื่องนะพิการแล้วยังมาเสนอหน้าอีก
อย่ามาว่าแม่อย่างนี้นะ
มาดิเข้ามาเลยเข้ามาดิ
อย่าไปยุ่งกับเขาลูก
โอ้โห พิการแล้วยังใจบุญอีกนะที่หนึ่งเลยวะ
นี่ ฉันไม่ถือโทษโกรธเธอหรอกนะ เพราะเอาเวลาที่เธอแว้นมาต้อนผู้หญิงเนี่ย พ่อแม่เธอจะคิดยังไง
ทำไมแล้วป้าจะทำไมนี่มันชีวิตผมเว้ย
ชีวิตแบบเนี้ยโจไม่เอาหรอก
มึงเจอกูแน่อีสองแม่ลูก
แม่หนูขอบคุณแม่มากเลยนะที่แม่ไม่โกรธหนู
แม่ไม่เคยโกรธลูกด้วยซ้ำ แถมเป็นห่วงลูกมากเลยนะ
ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ